สาขาวิชาภาษาไทย พร้อมทำการแสดงแล้วครับ หนึ่งในถ้อยพระราชเสาวนีของสมเด็จพระพันปีหลวงที่เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจผู้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ คือพระราชเสาวนีที่ว่า
ถ้า ทำไป แล้ว ไม่มี ใครดู ฉัน จะดูเอง
แม่ฟ้าพระองค์ผู้ทรงโยสยิ่งเหลืองสี คู่เอกองค์พระบารมี เป็นมิ่งสีล้นเกล้าชาวไทย เกษมสำราญผ่านฟ้าเนิ่นนานเรื่อยไป ร่มโพร่มใหญ่ ชาวไทยน้อมสดุดี ร่มโพ ร่มไทรชาวไทย น้อม ส
ส
ดุด
ดุดี
ี
โอ้ยเพิ่นว่าฝ่าอองน้อไม่ไม่ฝ่าอองเจ้าไม่ไม่เสด็จมาย้ำไทยเลย ไท เอ้ยส่งเสด็จประพาสคู่ภูกระดึงทั้งเมืองเลย สุขสบายสรันดีเป็นมิ่งสีไทยเลยแนว ท่านเอ้ยมาอ่อนสอนลายเดอ่อนสอนบารมีล้นเสด็จบนข้าเช่นพลายพระทรงงามเจิดใจ พระวิไลเจิดจ้าพระทรงงามมิ่งฟ้ามิ่งประชาไทยเลยแนว บุญของแผ่นดินชาวสกลทั่วทินต่างยินดีปรีดา สมเด็จเจ้า พระมาตาทรงฟื้นฟูหมู่พนา ปารักน้ำทรงสร้างคู่เคียงข้างองค์ผู้มีพระบิดาดังวารีชนนีดังพงพนา
ทองประสาสอยสมซื่นดารดืนหมู่แมกไม้พระทรงเป็นหลักไทยเสด็จไปทั่วทิศสา
บารมีโฮมไทยเธอไทยโชดช่วง ดังดวงประทีปงามส่องยาม มน บาดนี้
ฝูงข้าประชาสกล เป่าแทนแดนฝน
สุขสฤษดิ์พระพรชัย โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย บาดนี้สีได้จาแถลงเว้า ภูมิลำเนาถิ่นทั่วไทย พื้นแพ่ว่าผางามหลายพาแม่ไทยเสด็จกลุน เป็นจังบุญจังคุณเป็นจังบุญดอกจังคุณ แม่ทรงบุญเมตตาใหญ่ สาวกสินถูกเขาได้ สาวกสินถูกเขาได้ ปรานมไทยทรงพระพรท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย
สีสีสิทธิพพรบวรแวนวิเศษอเนกเตโสไสยมังคลา มหาสีลิมังคเลศเหตุว่าพระผู้ทอนทั้งคู่เสด็จมาโปรดหมู่ไทยอีสานขอจงบันดาลให้ไต่ฟ้าละอองธุลีพระบาทจำเริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการขอให้พระองค์ทรงพระเจริญศรีสถาพรเนาในพระมหานครยืนยิงพร้อมด้วยพระลูกแก้วกิ่งผูนเฮืองกาบทั้งเศร้าเมืองห่วมเฮาตาบต่อเท่าหมู่บาซี อานที่มีอยู่ในเขตเหมือนดังพระสุริเยตใหญ่สองโลกา สา พะโลคาหายเสียง ว่าทุนเสินเยอะ พักผ่อนเอ้ย โอโคโคโอโคโคโอ โอโคโค โอโอ โอ
บัดนี้สีสุมังคลังลาเลิศลวนบ่ละบวนเดียที่พาพันปีเสด็จเต้าเจ้าบน แต่ได้ดันนุ่งมาพร้อมพาผู้บานทิพสถานมงคลชาวบนเห็นนี่ดา สูตรขวัญพันนานาเทวาแทนกรรม ลิงลำโมทนา สวมสกาเมฟ้าจอมขวัญพันวาสาสุขฟ้าลื่นขนดนดาราดอกพกาดวงหอมน้อมดวงใจอภัยฟ้าสื่นสลองปะทีปท้องไทยนี่เอ่ย
พี่น้องเอ๋ยแดนดานดาวไพ่พงดงดา ทัวอาณาแม่ประชาเสด็จดันพันวาสาเจ้าชนนีแก้วกิ่งสุขยิ่งลำอีสานได้หูเงืองแท้แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ด้วยเก่าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าน้องหล้าคำแพงสาขาวิชาภาษาไทย